ปักหมุดที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกกันสักหน่อยนะคะชาวบ้านที่นี่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสคุณผู้ชมวิกฤตที่ว่านั้นคืออะไรก็คือเปลี่ยนพื้นที่น้ำท่วมค่ะให้กลายเป็น ลานประลองแข่งเรือยาวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหมคะออกตัวพุ่งแรงกลางทุ่งบางระกำกันไปเลยอ่ะนี่เป็นการแข่งขันเรือหางยาวของชาวบ้านใหม่กรุงทองหมู่ 11 นะคะตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะนายพัวมามิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ให้ข้อมูลกับทีมงานของเรานะคะว่าในช่วงน้ำท่วมทุกปีชาวบ้านบ้านใหม่กรุงทองและหมู่บ้านใกล้เคียงก็จะนำเรือที่ใช้สัญจรไปมาช่วงน้ำท่วมมาแข่งขันกันนะคะเพื่อเชื่อมความสามัคคีของคนในชุมชนค่ะและที่สำคัญก็คือเพื่อลดความเครียดจากสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองค่ะและในปีนี้นะคะการแข่งขันเรือหางยาวแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะคือเป็นประเภทเครื่องยนต์ 6.5 แรงม้าค่ะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 13 ลำค่ะผู้ชนะจะได้เงินรางวัลไป 1,500 บาทรางวัลรองชนะเลิศ 1,000 บาทและรองอันดับ 2 ได้เงินรางวัลไป 500 บาทนะคะและก็ยังมีประเภท 13 แรงม้านะคะมีถึง 29 ลำค่ะทีมชนะเลิศได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทรองชนะเลิศ 1,500 บาทรองอันดับ 2 ได้เงินรางวัลไป 1,000 บาทค่ะโดยเขาจะใช้พื้นที่น้ำท่วมนะคะที่มีความลึกประมาณ1เมตร50เซนติเมตรเป็นสนามแข่งขันเรือหางยาวนะคะระยะทางการแข่งขัน 500 เมตรด้วยกันนะคะใครแพ้คัดออกจะเหลือคนที่แกร่งและก็เร็วที่สุดค่ะซึ่งบรรยากาศนะ เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะมีชาวบ้านต่างพากันมาเชียร์ทีมเรือของตัวเองกันอย่างคับคั่งเลยนะคะ และสำหรับพื้นที่โครงการบางระกำโมเดลจุดนี้นะคะเป็นจุดรับน้ำจากภาคเหนือค่ะเก็บไว้ในพื้นที่ 256,000 ไร่นะคะโดยน้ำได้ท่วมในพื้นที่มานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ายังคงอยู่กับชาวบ้านไปอีกประมาณ 1 เดือนนั่นเองและนี่ก็คือแนวทางการพลิกวิกฤตน้ำท่วมให้กลายเป็นโอกาสเลยค่ะเปลี่ยนพื้นที่น้ำท่วมเป็นลานประลองแข่งเรือยาวกันแบบนี้นะคะเชื่อมความสามัคคีของคนในชุมชนและที่สำคัญคลายเครียดอีกด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ